อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู เกี๊ยวต้มราดซอสต้มยำ ไส้แน่นซอสต้มยำเข้มข้น เป็นเมนูง่ายๆ ที่เอาไว้ทานเล่น หรือเป็นมื้อหลักก็ดี เกี๊ยวชิ้นใหญ่ แน่นเต็มคำ เราไปเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ นำต้นหอมมาหั่น หั่นในส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย หั่นไปเรื่อยๆให้หมดเลยตามด้วยหั่นผักชี ตามด้วยหั่นพริก หั่นมะนาว จากนั้นนำไก่มาหั่น หั่นเสร็จแล้วนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆหมักไก่สับ ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำตาลทราย น้ำมันงา แป้งมัน คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วได้ประมาณนี้ เราไปเริ่มห่อเกี๊ยวกันค่ะ นำเกี๊ยวมาวาง เอาไก่สับวางไว้ ตามด้วยกุ้ง จากนั้นเราก็จะห่อ เราจะห่อให้หมดเลยนะคะ ห่อไปเรื่อยๆเลยค่ะจากนั้นทำน้ำราดรสต้มยำ ใส่พริกเผา น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว คนให้เข้ากัน ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่พริก ให้รสชาติออกเผ็ดๆ เราไปเริ่มต้มเกี๊ยวกันค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ น้ำเดือดแล้วใส่เกี๊ยวลงไปต้ม พอเกี๊ยวลอยแล้วตักขึ้นได้เลย ต้มไปเรื่อยๆให้หมดเลย เกี๊ยวสุกจะลอยขึ้น ตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาวางใส่จานให้สวยงาม จัดเรียงใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นราดซอสต้มยำเลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอม ผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนูเกี๊ยวต้มราดซอสต้มยำ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ